อันยอง สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Milk is Happy นะคะ วันนี้จะมาทำคลิป One Day with Me กันค่ะ ว่าวันหนึ่งวันหนึ่งที่ฉันทำอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลย บาย
A few moments later.
อันนี้นะคะทุกคนคือข้าวมื้อแรกของวันนะคะของเราเองนะคะ ก็คือผัดกิมจินะคะ ผัดเองนะคะ โดยดิฉันเองเป็นเชฟบาร์ที่น่ารักที่สุดในโลกนะคะ นี่เรามากินข้าวมื้อแรกด้วยกันนะคะ กินข้าวกันค่ะ ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งแล้วมั้ง อืม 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 <coughs> ก็ ช่วงนี้ทุกคน โควิดมันน่ากลัวมากเลย มันหนักมากเลย แบบไปแล้วก็แพนิคไปหมดเลย ก็อยากให้ทุกคนแบบดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อ คำสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะกินอะไรต่อ โอเคค่ะทุกคน หลังจากที่เราได้รับทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้นนะคะ เราก็จะไปอาบน้ำเราจะไปอาบน้ำค่ะเดี๋ยวเราไปอาบน้ำเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็จะไปเคลียร์ซากอารยธรรมที่เราได้ทำไว้เมื่อเช้านั่นก็คือถ้วยชามจานต่างๆนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำเอ่อกาแฟกินกันนะคะ เป็น black coffee น้ำผึ้งมะนาวนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเอ่อไปเอ่อ take a bath just a moment please okay thank you.
A few moments later.
โอเคค่ะทุกคนเราได้ทำการอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการเก็บซากอารยธรรมของเรา ใดๆ โอเคค่ะ เราล้างจานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำอ่ะกาแฟกันนะ เดี๋ยวไปเตรียมของแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ นี่นะคะ เราก็น้ำแข็งของเรานะ แช่ในตู้เย็นเรียบร้อยแล้ว ใส่ไว้ในแก้วเปล่านะคะ อันนี้เห็นบ่ แล้วก็น้ำแข็งใส่ไว้ในแก้วนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันละลาย ก็ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้น้ำเชื่อม อันนี้ขวดน้ำเชื่อม อันนี้ขวดน้ำเชื่อมนะคะทุกคน สิบห้า สิบก่อนก็ได้ แต่มันหวานไป โอเค แค่นี้ค่ะ ใส่ในแก้วนะคะ ปูไปน้ำร้อน สามสิบมิลลิลิตร ไม่ใช่สามสิบ เจ็ดสิบห้า นี่โอเค โอเคค่ะ โอเคค่ะทุกคนเราได้น้ำมะนาวมาแล้วนะ เราได้น้ำมะนาวมาแล้วเราก็เทใส่ไปเลยจ้ะ พรืบประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิลิตร ก็คนให้เข้ากันจ้ะ จริงๆมันชิมเอาก็ได้นะ ไม่ต้องแบบไม่ต้องตวงก็ได้อะ แล้วแต่คนชอบเลยอะ อันนี้นะคะ เราก็ผสมน้ำผึ้งมะนาวเรียบร้อยแล้วแหละ เมื่อกี้กล้องแบตหมดอะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ดูเลย ตัวกาแฟที่เราใช้นะคะ เป็นกาแฟอเมริกาโน่แบบนี้ มันก็จะมีความหวานนิดนึงอะค่ะ ก็เทใส่แก้วนี้ค่ะ ประมาณ สองถึงสาม แก้วนะคะ แล้วแต่คนชอบเลย หนึ่ง หนึ่งสเกลเต็มมันก็อยู่ที่ประมาณ อ่า สามสิบมิลลิลิตร อะเนาะ แล้วก็เทไปเลยจ้ะ ปูด เวลากินอะเราแนะนำว่าคนนะ มันจะแบบเลิศอยู่นะ นี่ อืม นี่ไง ก็มันจะมีเป็นความกาแฟแบบเปรี้ยวๆอ่ะเนาะ นี่จ้ะ ได้แล้วนะจ๊ะ เสร็จแล้วกาแฟของดิฉันวันนี้ อืม เลิศ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะทำอะไรต่อนะคะทุกคนค่ะ บา ย โอเคค่ะทุกคนโหไม่มี มืดมากเลยอะ <laughs> ไม่ได้เปิดไฟ ก็ตอนนี้กำลังกินข้าวเที่ยงอยู่นะคะ ก็เป็นแบบซุกี้เนาะง่ายๆแบบง่ายๆต้ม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 ไม่ได้ปรุงอะไรด้วย ก็กินกับน้ำจิ้มซุกี้นะคะ อืม อืม จริงๆมันต้องเป็นข้าวเที่ยงนะทุกคน แต่ว่ามิวอะ หมูมันไม่ยอมหายแข็งสักทีก็เลยต้องรอ ได้มากินอีกทีนี่ก็บ่ายสองแล้วนะ ช่วงหลังนี้ที่ไม่ได้ค่อยทำคลิปอะเนาะ ก็จะเป็นเหมือนประมาณว่า อืม เหมือนแบบคอนเทนต์มันไม่มีในหัวเลยเว้ยทุกคน พอเหมือนเราอ่ะ เราพักจากงานเราแล้วอย่างเงี้ย เราก็แบบแบบ เออฉัน ฉันอยากทำอย่างอื่นฉันอยากพักผ่อน ฉันอยากนอน ฉันอยากใดๆอย่างเงี้ยทุกคน ก็เลยแบบ อืม ว่าตัวเองเหมือนแบบ อยากกลับไปเป็นคนเดิมที่แบบเฮ้ยนั่งทำคลิปชอบแต่งหน้านั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อย่างว่านะทุกคนเนาะ เพราะว่าเวลาเปลี่ยนอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปเยอะอะ กิจกรรมการทำงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะสิ่งแวดล้อม ใดๆก็ไม่ค่อยเหมือนเดิมแหละ เนาะ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจ แต่ก็จะทำคลิปมาเรื่อยๆแหละ ก็อย่างที่บอกไปกับคลิปก่อนหน้านะคะ ว่าอาจจะไม่ใช่คลิปแต่งหน้าเป็นหลัก แต่ว่าก็จะมีคลิปอย่างอื่นมา มีรีวิวอย่างอื่นมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะ อืม ค่ะ ถ้าทุกคนมีในคำแนะนำอะไรอย่างเงี้ย บอกดิฉันมาเดี๋ยวดิฉันจะพยายามทำให้นะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปกินซุกี้ก่อนนะจ๊ะ คลิปมา ตอนเนี้ยมันเป็นเวลาประมาณ กี่โมงแล้ววะ สี่ห้าโมงแล้วมา กี่โมง โอเค สี่โมงครึ่ง เดี๋ยวเราจะมาพามารดน้ำต้นไม้กันนะคะทุกคน เดี๋ยวพารดน้ำต้นไม้แป๊บหนึ่งขอเตรียมน้ำก่อน เนี่ยค่ะทุกคนต้นไม้ที่เลี้ยงไว้หลังห้อง คือช่วงเนี้ยฝนมันตกเว้ย แต่ว่า แต่ว่ามันก็ร้อนอะมันก็สงสารต้นไม้ปะ ใช้น้ำกรีนส์นะคะรดน้ำต้นไม้นะจ๊ะ กลัวจะคลอรีนเยอะไป ทีนี้อึ๊บเบาๆ แล้วลองจิ้มดินดูดินก็แห้งเงี้ย ก็เลยแบบ คือสงสารต้นไม้ แล้วเนี่ยทุกคนมันเป็นจะไปมีต้นไทรใบสักอะใบมัน ใบมันแห้งอะไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงเลยอะ มันยังไม่มีวิธีแก้ที่แท้ทรูทุกคนใครช่วยได้ช่วยแนะนำมิวหน่อยนะ มิวสงสารน้องมากเลย อันนี้รดน้ำต้นไม้จ้ะต้นละนิดต้นละน้อย พอแบบชุ่มฉ่ำอุลา เพราะว่านี่ลองจิ้มดินดูแล้วมันก็แห้งแล้วไงก็เลยเออรดน้องซะหน่อย แล้วก็เดี๋ยวมีอีกต้นหนึ่งตรงนู้น ต้องใช้ความผอมของเราค่ะทุกคน ต้องใช้โอ้ ใช้ความผอมของเรา ในการรดน้อง เพิ่งตั้งต้นใหม่ตอนแรกเอ็นมากแบบเหมือนจะแบบเหมือนจะล้มเลย อืม Very good ให้ดูบรรยากาศ ไง โรงงานอุตสาหกรรมค่ะที่พักใดๆ โอเคนะคะก็ข้าวเย็นวันนี้นะเราก็จะกินเป็นตัวโยเกิร์ตตัวนี้ค่ะที่เคยทำคลิปไปของโยริดาเนาะนี่ค่ะทุกคน นี่เอาเอาหายเอาหายแบนหายแบนหาย นี่ตัวนี้นะ นี่หมดแล้วเหลือนิดเดียวแล้วเรากินกันในกระปุกเลยค่ะ แล้วเราก็เอาน้ำผึ้งใส่นี่เนาะ ประมาณหนึ่งช้อนชา แค่นี้พอค่ะทุกคน ฮึบแล้วก็มีไอตัวขนมปังสังขยา ที่เหลือ เมื่อเช้าที่กินไปแล้วก็ไม่ได้ถ่ายด้วย โอเคค่ะก็เดี๋ยวเรามากินอาหารเย็นกันนะคะ เป็นตัวโยเกิร์ตนะคะ ตัวนี้ คืออยากทำคลิปแล้วแหละแต่แบบโอเคเราพยายามจะหา passion ในตัวเอง ให้มัน up ขึ้นมาหน่อยแล้วล่ะเพราะว่า คือเรารู้สึกว่าเราทิ้งห่างจากการแต่งหน้าไปนานแล้วมันก็เป็นข้อเสียที่ทำให้เราอะ เออ แบบหมด passion ในการแต่งหน้าซึ่งมันหมดไปตอนไหนก็คือแบบเออไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันอะ นึกออกไหม อืมก็เลยแบบ โอเค ฉันต้องทำคลิปแล้วอะนะ ก็ หวังว่าอืม ทุกคนจะชอบคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าทุกคนมีแบบคำแนะนำอะไรที่แบบว่าอยากให้มิวทำ คลิปอะไรแบบเอออยากอยากดูคลิปประมาณไหนอย่างเงี้ยแนะนำมิวมาได้เลยมีอยากดูมิวทำอะไรอยากให้มิวถ่ายเอ่อคลิปเป็นประมาณไหนอย่างเงี้ยก็คือสามารถ บอกมิวมาได้เลยคอมเมนต์บอกได้นะคะแล้วก็ชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มิวด้วยนะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบเนาะ One Day with Milk เนี่ยนะคะ ก็เดี๋ยวต้องไปแล้วอะค่ะ บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ